คุณอุ๊งอิ๊งหลุดนายกแล้วแบบนี้เกณฑ์รัฐประหารจะเกิดขึ้นไหมครับ การเมืองจะทวีความรุนแรงมากขึ้นในปี 68 และ 69 มีการแก้กฎหมายหลาย ๆ ส่วนที่สำคัญ ท่านทักษิณจะกลับมาเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดจนเมื่อถึงการเจ็บป่วย หรือล้มตายของบุคคลสำคัญในรัฐบาลหรือในระดับประเทศ ชะตาเมืองจึงเปลี่ยนและฤกษ์รัฐประหารจึงจะเกิดขึ้น คือเกณฑ์รัฐประหารจะเกิดขึ้นตามเกณฑ์บุคคลหรือคณะบุคคลคณะรัฐมนตรีครับ ทีนี้พอไม่มีบุคคลแล้วไม่มีคณะรัฐมนตรีแล้วเกณฑ์รัฐประหารก็เกิดขึ้นไม่ได้ แต่ในประเด็นนี้มันยังไม่จบเนื่องจากว่าเมื่อเขาตั้งคณะรัฐมนตรีใหม่ถ้ากลุ่มคนที่ขึ้นตัวดวงมีปัญหาผลมันก็ยังคงเกิดขึ้นได้เช่นเดิม ซึ่งในคำทำนายที่ผมเคยทำนายไว้อะผมพูดคร่าวๆไว้ว่าจะมีการแก้กฎหมายที่สำคัญหลายส่วนล่าสุดเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดใครอยากลงกับเขาเนี่ยต้องแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งก็อาจจะมีผลในอนาคตที่เชื่อมโยงกับท่านทักษิณแล้วก็คุณธนาธร ต่อมาเรื่องที่บอกว่าจะมีบุคคลสำคัญเจ็บป่วยหรือล้มตาย จะทำให้ดวงการเมืองเปลี่ยน แล้วก็ทำให้เรื่องรัฐประหารเนี่ยเกิด คือตอนเนี้ยดวงการเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนแล้ว <laughs> เพราะว่ามีบุคคลสำคัญเจ็บป่วย แล้วก็ก่อนหน้านี้ครับก็มีเกี่ยวกับพลเอกสุจินดา แล้วก็ท่านผู้หญิงพันธ์สวลีที่ท่านถึงอสัญกรรมนะ ซึ่งมันก็โยงกับดวงท่านทักษิณที่กำลังจะ take off ขึ้น แต่ว่าติดการบล็อกดวงของการที่มีบุคคลสำคัญเจ็บป่วย หรือว่าเสียชีวิตที่เคยทายไว้ เพราะฉะนั้นถ้าถามเรื่องเกณฑ์รัฐประหารเราต้องดูกันต่อไปก่อนว่ารัฐธรรมนูญที่เขาจะแก้เนี่ยคือเขาจะแก้มาตราไหน แล้วมันจะมีผลต่อการรัฐประหารหรือไม่ สุดท้ายก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม ติดตามคลิปหมอตลอด ถ้าฟังแล้วคิดดีๆ หมอเคยทำนายไว้หมดแล้ว หมอเคยบอกว่าคุณทักษิณพลาดนิดเดียวคุณอนุทินมีโอกาสเป็นนายกตอนนี้เริ่มเห็นลางๆ เกมนี้ถ้าท่านทักษิณเดินเกมพลาดนิดเดียวนะท่านอนุทินมีโอกาสเป็นนายก นายกรัฐมนตรีที่จะอยู่ได้แล้วดีมักจะต้องเป็นราศีสิงห์
ไม่มีใครบ้างไหมคะที่อยู่ในพรรคการเมืองแล้วเป็นตัวเต็งก็ราศีสิงห์
คุณอนุทินคุณอุ๊งอิ๊งครับ
ผมว่าท่านอนุทิน
เจ้าแม่นางตานีจะขออนุญาตฟันธงไว้ว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไป ไม่แคล้วคงจะเป็นอนุทินชาญวีรกูล
ซึ่งสุดท้ายแล้วถ้าเราดูแค่2คนก็คือท่านอนุทินกับท่านชัยเกษมเนี่ยผมก็ต้องยอมรับว่าท่านอนุทินเนี่ยมีอำนาจชะตาที่สูงกว่าไม่ว่าจะเป็นคุณอาเรวัตดร.มัลลิกาหรือว่าใครๆก็ตามเนี่ยก็ยืนยันว่าคนที่จะเป็นนายกคือท่านอนุทินนะครับผมแต่ท่านทักษิณยังมีโอกาสแก้เกมได้นะครับผมข้อแม้มี2ข้อซึ่งผมเคยพูดไปแล้วเก็บท่านพีรพันธ์ไว้ตั้งผู้ช่วยที่ปรึกษาที่มียศทางทหารบล็อกไว้ในหลายๆกระทรวงข้อที่1ก็คือเก็บท่านพีรพันธ์ไว้ให้ได้ข้อที่2ก็คือให้ตั้งรัฐมนตรีตั้งที่ปรึกษาตั้งรัฐมนตรีช่วยที่มียศทางทหารซึ่งคนที่มียศทางทหารอย่างเช่นร้อยเอกธรรมนัสพลเอกประวิตรอย่างนี้เป็นต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวใดๆเนี่ยจุดนี้เป็นจุดแก้เกมสุดท้ายอันเชื่อมโยงกับดวงเมืองเพราะว่าตัวดวงเมืองเนี่ยมีดาวอังคารคือเป็นดาวตัวแทนทหารนำหน้าลัคนาเขาเรียกสุริยพาหะเราก็มารอดูกันไปถ้าเรามองแค่2ท่านนี้นะครับเราไม่นับช้อยอื่นว่าเป็นนายกท่านอื่นหรือว่ายุบสภาใดก็ตามนะสุดท้ายท่านอนุทินจะได้เป็นนายกหรือท่านทักษิณจะสามารถแก้เกมสำเร็จอย่าลืมศึกษาธรรมะและเป็นคนดีในทุกๆวันครับผม
แล้วก็ต้องบอกกับ FC ทุกท่านเลยนะครับ โหรลักยิ้มเนี่ย เมื่อวานเนี่ย ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย คดีของ นายก อุ๊งอิ๊งเนี่ย โหรลักยิ้มทายแม่นมาก นะครับทายแม่นมากนะครับแต่ว่าด้วยความมีมารยาทของโหรลักยิ้มนะครับ ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรเนี่ยนะครับโหรลักยิ้มก็บอกผมก่อนแล้วนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะ ไปเตือนนายกได้ ว่าให้ลาออกก่อนนะครับให้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับเขาก็ดูไปตามตำราโหรเขาเท่านั้นเองบอกดวงมัน ถึงกับอะไรนะ ดวงมันถึงกับคราวที่ไม่ดีมากๆเลยนะครับดวงมันเหมือนกับสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์นะฮะ เขาก็นั่นไปนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ อะไร เขาเป็นคนสู้คนนะฮะก็สู้กันวินาทีสุดท้ายนะครับมันจะผิดจะถูกจะตัดสินอย่างไรก็นะครับ ท่านเลยนะครับ โหรลักยิ้มเนี่ย เมื่อวานเนี่ย ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย คดีของ นายก อุ๊งอิ๊งเนี่ย โหรลักยิ้มทายแม่นมาก นะครับทายแม่นมากนะครับแต่ว่าด้วยความมีมารยาทของโหรลักยิ้มนะครับ ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรเนี่ยนะครับโหรลักยิ้มก็บอกผมก่อนแล้วนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะ ไปเตือนนายกได้ ว่าให้ลาออกก่อนนะครับให้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับเขาก็ดูไปตามตำราโหรเขาเท่านั้นเองบอกดวงมัน ถึงกับอะไรนะ ดวงมันถึงกับคราวที่ไม่ดีมากๆเลยนะครับดวงมันเหมือนกับสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์นะฮะ เขาก็นั่นไปนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ อะไร เขาเป็นคนสู้คนนะฮะก็สู้กันวินาทีสุดท้ายนะครับมันจะผิดจะถูกจะตัดสินอย่างไรก็นะครับผมเองไม่ได้ไปเล่นการเมืองอะไรนะครับแต่คนในแวดวงการเมืองเนี่ย ผมก็จะรู้จักมักคุ้นนะครับ รู้จักมักคุ้น กัน แทบจะเยอะเลยฮะแทบจะเยอะเลยนะครับผมก็รู้ว่า เวลาเนี้ยหัวจิตหัวใจของคนไทยเนี่ย ไปลุ้นกันว่า ใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นะครับ ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เมื่อคืน ทางพรรคภูมิใจไทยโดยคุณอนุทินเนี่ยออกมาแถลงแล้วนะครับ โดยปกติผมกับคุณอนุทินก็สนิทสนมกันเคารพนับถือกันมา 3-40 ปีแล้วนะครับ ก็ขอให้สมหวังนะครับพี่หนูขอให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ แล้วก็เรียกร้องก่อนเลย <laughs> เรียกร้องก่อนเลยนะพี่หนูกลับมาเป็นนายกเที่ยวนี้ พี่หนูต้องมาปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องข้าวหลาม ให้ชาวบ้านเขานะครับ ที่พี่หนูสั่งห้ามเขาไว้อะไม่ให้สั่งนำเข้ามา2 ปีกว่าแล้วเกือบ3 ปีเนี่ย มันทำให้ประชาชนเดือดร้อนครับพี่หนูครับ นะ ถ้าพี่หนูได้มาเป็นนายกเนี่ย ผมเรียกร้องเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านตาสีตาสาจะไปขอญาติมีและใช้ข้าวหลาม ไม่ได้เพราะร้านปืนทั่วประเทศ สั่งนำเข้าไม่ได้ทั้งที่เขามีสิทธิ์ตามกฎหมายเพราะเขาได้รับอนุญาตให้ จำหน่ายอาวุธปืนแต่ไปจำกัดสิทธิ์ไม่ให้เขาสั่งนำเข้าอันนี้เขาเดือดร้อน ไอ้ร้านปืนเดือดร้อนมันยังไม่เป็นไรแล้วครับแต่ผลกระทบมันมาตกกับชาวบ้าน ชาวบ้านก็ ไม่รู้จะไปที่ไหนของมันก็แพงขึ้นอะไรขึ้น อีกประการหนึ่งเรื่อง ข้าวหลามสวัสดิการ ผม เรียกร้องมาหลายครั้งแล้วนะครับ ขอให้ พี่หนูเนี่ย แยกโควต้าระหว่างที่จะอนุญาตให้ชาวบ้าน ตอนนี้ระเบียบเดิมที่ พี่หนูเคยกำหนดไว้นะครับว่า อำเภอหนึ่งห้ามออกเกิน30กระบอก มันก็ไปบีบชาวบ้านสิครับชาวบ้านจะไปขอมันก็ไม่ได้ผมเป็นห่วงชาวบ้านครับต้องแยกโควต้าสวัสดิการ ออกจากโควต้าของชาวบ้านนะครับ ผม ฝากเรื่องนี้เข้าไว้นะครับ มันยังไม่แน่หรอกครับมันยังไม่มีอะไรแน่นอนครับการเมืองเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาตลอดเวลานะครับ นะฮะ ตอนนี้มันทำท่าว่าท่านอนุทินเนี่ยรวบรวมเสียงนะครับรวบรวมเสียงได้ พอโดยมีพรรค ของคุณเท้ง นะครับพรรค อะไรเขาเปลี่ยนเป็นพรรคอะไรวะ พรรคประชาชนเนี่ย ช่วยสนับสนุน แล้วก็เท่มากนะไอ้พรรคนี้นะผมว่า สนับสนุนให้ แล้วก็ไม่รับตำแหน่งอะไรอ่ะผมมองว่าเท่ เขาถืออุดมการณ์นะฮะ แล้วก็ให้ยุบสภาภายใน4 เดือนผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยให้ยุบสภาภายใน4 เดือนยุบแม่นไปเถอะนะครับไอ้พวกเหี้ยๆนี่จะได้กลับมาไหว้เราสักทีนึง นะ ยุบเลยครับยุบเลยนะครับ โอ้โหตอนจะเลือกตั้ง มันมากราบเราเนี่ยมากราบคุกเข่ากราบตักเลยนะคุณยายคุณยายนะครับคุณป้าคุณลุง ไอสัตว์พอได้เป็นสส โทรก็ไม่ติด โทรก็ไม่ติดเดือดร้อนอะไรก็ไม่ทำนะฮะ ยุบเลยครับ สถานภาพมันจะได้เปลี่ยน พวกนี้แม่งจะได้มากราบเราอีก แถมกระมิดกระเมียนจะแอบเอาตังมาให้500อีก1,000อีก นะครับถ้ามันซื้อเสียงเที่ยวนี้บอกไม่เอาแล้ว นะครับอย่าไปเอา นะฮะ สมน้ำหน้าประชาชนนะ ก็เสือกไปเอาตังเขา300 500ไงมันถึงได้วุ่นวายอย่างเงี้ยบ้านเมืองนะครับ ผมเห็นด้วยครับยุบสภาไปเถอะครับนะฮะ4 เดือนยุบสภาไปเลยนะครับ แม่นอยากให้ยุบทุกปีนะ เพราะมันจะได้เอาเงินมาแจกชาวบ้านไงที่มันโกงมันกินไปมันก็ต้องเอามาแจกชาวบ้านคนหนึ่งจะเป็นสสต้องใช้ประมาณ30 ล้านถึง50 ล้าน30 ล้านถึง50 ล้านนะครับต่อไปค่าตัวประชาชนก็จะแพงขึ้นนะอ้าวแม่น ถ้าจะแก้กฎหมายใหม่นะแก้เลยว่าอนุญาตให้ซื้อเสียงได้ เอาให้มันสะใจไปเลยนะครับ <laughs> วุ่นกับเรื่องการเมืองมันทุกข์นะมันทุกข์ครับมันทุกข์กัน นะ ผมรู้จักสนิทสนมกันครับผมเข้าใจบริบทของแต่ละคนนะครับที่คนนั้นไปรวมกลุ่มนี้คนนี้ไปรวมกลุ่มนั้นนะครับมา เวลาจะใช้ นักรบเนี่ยมันต้องใช้ให้กับถูกกับบุคลิกเขา ถูกกับบุคลิกลักษณะนิสัยใจคอเขานะครับ ก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องพืชผลการเกษตรเนี่ยขอให้เห็นใจชาวบ้านหน่อยเถอะ ราคาตกชิบหายไว้ป่วงแล้ว นะครับ ข้าวโพดเหลือไม่เท่าไหร่ข้าวเหลือ ไม่เท่าไหร่ขาดทุนกันครับ ชาวไร่ชาวนาก็อักเลือดแล้วนะฮะ ไม่ไหวราคายางพาราราคาปาล์มตกแหลกลานหมด นะครับไม่รู้จะมีไปทำไมรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ย นะครับ มันต้องช่วยกันครับมาพงมะพร้าวไม่ไหวครับชาวบ้านเขาอยู่ไม่ไหวฮะท่านก็จะ ไม่ได้ใช้ความรู้ความสามารถของท่านให้เต็มที่เลยนะครับ ทำได้อย่างเดียวเลยเปิดโควต้า ให้น้ำมันปาล์มเข้าเปิดโควต้าอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ราคาเราตกต่ำนะฮะ ก็ถ้าเข้ามาเนี่ยก็ขอให้ช่วยกันหน่อยนะครับให้ช่วยกันหน่อยนะครับ